สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องหน่วยการเรียนรู้ความปลอดภัยและทักษะในปฏิบัติการทางเคมีนะครับ ในหัวข้อเรื่องข้อมูลและสัญลักษณ์แสดงความอันตรายนะครับ ซึ่งในสารเคมีทุกชนิดนะครับ จะมีฉลาก เอ็ม เอส ดี เอส ติดอยู่ครับ ซึ่งซึ่งฉลากเนี้ยครับ จะเป็นฉลากที่บ่งบอกถึงความอันตรายของสารเคมีครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถรู้ได้ว่าสารเคมีนี้เป็นอันตรายหรือไม่อันตรายนะครับ คือการที่เราปรึกษา อาจารย์ผู้ดูแลห้องปฏิบัติการทุกท่านนะครับ อ่าข้อมูลและสัญลักษณ์แสดงอันตรายนะครับ โดย จะมีข้อมูลดังนี้นะครับหนึ่งคือชื่อผลิตภัณฑ์จะติดอยู่ที่ฉลากนะครับสองคือรูปสัญลักษณ์แสดงแสดงความอันตรายของสารเคมีนะครับสามคำเตือนข้อมูลความเป็นอันตรายและข้อระวัง สี่ข้อมูลของบริษัท ของบริษัทผู้ผลิตสารเคมีนะครับ ซึ่งในระบบที่เราใช้ในปัจจุบันนี้ในการบ่งบอกความอันตรายนะครับ ก็จะมีอยู่หลากหลายระบบด้วยกันครับ ผมจะยกตัวอย่างระบบแรกนะครับ คือระบบ จี เอช เอส นะครับ ย่อมาจาก Globally Harmonized System of Classification and Labeling of Chemical เป็นระบบสากลนะครับ ที่แสดงสัญลักษณ์ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงพื้นและข้างในเป็นสีขาวนะครับ ก็สัญลักษณ์แรกนะครับ จะเป็นรูปแบบดังนี้ครับ explosive นะครับ เป็นเกี่ยวกับวัตถุระเบิดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสารไวไฟครับ ส่วนอันนี้นะครับ เป็นสารออกซิไดซ์ครับ แล้วก็ แก๊สภายใต้ความดันนะครับ compress ก็เป็นรูปขวดแก้วอันนี้นะครับ แล้วก็เครื่องหมายตกใจที่อยู่ในกรอบนะครับ จะเป็น harmful and irritant นะครับ ก็คือสารระคายเคืองนะครับ รูปนี้นะครับ เครื่องหมายตกใจ แล้วก็ environmental hazard นะครับ เป็นสารที่อันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เป็นรูปต้นไม้ครับ แล้วก็มีไม้กางเขนอยู่ด้วย จากนั้นก็ health hazard นะครับ เป็นสารที่อันตรายต่อสุขภาพนะครับ เป็นรูปคนแล้วก็มีประกายไฟอยู่ตรงกลางตัวคนนะครับ แล้วก็ corrosive นะครับ สารที่กัดกร่อนนะครับ จะเป็นรูป คล้ายๆกับที่ใส่สารนะฮะ หยดลงไป แล้วก็มี toxic นะครับ สารที่เป็นอันตรายถึงชีวิตจะเป็นรูปหัวกะโหลกไฟนะครับ ต่อจากมาครับก็มีอีกหนึ่งระบบที่เราใช้กันก็คือระบบ เอ็น เอฟ พี เอ นะครับ ย่อมาจาก National Fire Protection Association Hazard Identification System นะครับ เป็นระบบที่ใช้ในสหรัฐอเมริกานะครับ แสดงความเป็นแบบสารอันตรายด้านต่างๆนะครับ ได้แก่สีแดงคือแทนความไวไฟนะครับ สีน้ำเงินเป็นแทนเป็นความอันตรายต่อสุขภาพนะครับ สีเหลืองแสดงความว่องไวที่เกิดปฏิกิริยาเคมีนั้นนะครับ โดยเศษตัวเลขเนี่ยศูนย์ถึงสี่นะครับ จะระบุความเป็นอันตรายจากน้อยไปหามาก แต่ละช่องสีขาวใส่ อักษรหรือสัญลักษณ์ที่แสดงความเป็นอันตรายเรื่องอื่นนะครับ เช่น R สีแดงนะครับ Fire Hazard นะครับ เป็นความไวไฟก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ถึงศูนย์นะครับศูนย์คือจะเป็น เรียกว่าเรา will not burn นะครับ คือมันไม่สามารถติดไฟได้นะครับ ก็เป็นกรอบข้างบนสุดนะครับ ตัวตัว F เนี่ยฮะฉะนั้น Health Hazard นะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องความอันตรายต่อสุขภาพนะครับ ตัว H นะครับ อยู่ฝั่งนี้ ก็มีตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่เหมือนกันครับ สี่คือเราสามารถตายเลยครับ ถ้าโดนเข้าไป ส่วนศูนย์ก็คือไม่เป็นอันตรายสุขภาพเหมือนน้ำเปล่าอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มี R นะครับ Reactive Hazard นะครับ ก็คือความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ R ในกล้องจะเป็นฝั่งซ้ายใช่ไหมแต่จริงๆก็เป็นฝั่งขวาครับ เพราะว่ามันเป็นถ่ายกลับด้าน ก็ศูนย์คือ stable นะครับ มันจะคงตัวฮะ ไม่เกิดปฏิกิริยาทางเคมีโดยว่องไว ก็คือไม่มีทางเกิดปฏิกิริยาเคมีครับ ส่วน สี่ คือถ้ามันโดนนิดเดียวก็น่าจะระเบิดไปแล้ว แล้วก็ special hazard นะครับ เป็นข้างล่างเนี่ยฮะกรอบขาวๆอย่างเดียวไม่มีอะไรเลย อืม จะมีอยู่สี่สัญลักษณ์ด้วยกันครับ คือ O X O ฮะ oxidizer ครับ A C I D acid นะครับ แล้วก็ A L K alkali นะครับ C O R ก็คือ corrosive ครับ แล้วก็มีตัว W ขีดตัวนี้นะครับ มันคือ use no water คือห้ามโดนน้ำนะฮะ มันเหมือนธาตุของหมู่หนึ่งฮะ alkaline earth แล้วก็มีการยกตัวอย่างนะครับ เช่นกรดไฮโดรคลอริกใช่ไหมครับ ข้างล่างก็จะบอกว่าเป็น acid นะฮะ คือมันเป็นกรดใช่ไหม จากนั้นก็จะบอกว่ามีความว่องไวต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมีหนึ่งนะฮะ ส่วนความไวไฟก็เป็นศูนย์นะฮะ จากนั้นข้างๆก็เป็นเลขสามนะฮะ แสดงว่ามีความอันตรายต่อสุขภาพร่างกายเรามากครับ ขอบคุณครับ